สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน FC ที่น่ารักของแม่น้อย FC ลุงป้า วันนี้แม่น้อยก็จะขออัดคลิปสั้นๆสักคลิปหนึ่งนะคะ พอดีแม่น้อยก็เข้าไปดูคลิปของคุณตาชอ คุณตาชอ ไม่เหมือนเป็นพ่อของคนได้เลยนะคะ แม่น้อยขอพูดคำนี้ว่าตาชอไม่เป็นผู้ใหญ่พอ ไม่เป็นพ่อของคนได้หรอกทุกวันนี้ ตาชอนี่เป็น สมัยก่อนโอเค แต่สมัยนี้แย่มากๆ แล้วก็ไม่น่านับถือ ไม่น่านับถือเป็นพ่อเป็นแม่เลย คนแบบนี้เป็นไปได้ไหม แต่ก่อนนี้มาอยู่กับลุงป้า ก็ว่าลุงป้าดี ลุงป้าอย่างนั้นอย่างนี้ บริสุทธิ์ผุดผ่อง อ้าว เดี๋ยวนี้หาว่า อ้าว มาอยู่กับลุงป้าไม่ได้อะไร ลุงป้าไม่เคยซื้ออะไรให้เลย ป้าแตนไม่เคยซื้ออะไรให้เลย ไม่ซื้อได้ยังไง ลืมไปแล้วเหรอ ตาชอ เอา วันครบรอบวันเกิด ป้าเขาก็มีอันโน้นอันนี้ให้ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้ตา ตาลืมแล้วเหรอ ทำไมลืม ขี้ลืมเหรอ เดี๋ยวนี้นะความจำไม่มีแล้วบ่ ได้ยินไหมหู เอา ยังมาพูดให้ลุงเขาอีก ถ้าน้องไม่เสียชีวิต ลุงพลไม่ได้ดีเหมือน ไม่ได้ดีเหมือน ไม่ได้ดีวันนี้ ไม่มีวันนี้เกิดขึ้นมาได้ แล้วทุกคนที่น้องเสียทุกคนมีไหม ทุกคนดีขึ้นทุกวันทุกคนไหม ฐานะดีขึ้นหมดใช่ไหม บ้านสามหลังก็ดีขึ้น ฮะ ได้บ้านหลังใหญ่ๆ โตๆ สวยๆ งามๆ แต่ก่อนนี้บางบ้านห้องน้ำก็ไม่มี จะบอกให้ ฮะ ทุกคนน่ะ บ้านสามหลัง มีฐานะดี เพราะน้องเสียใช่ไหม เอา สามหลังน่ะ บ้านแต่ละหลังทำใหม่หมดทุกคน ไม่ใช่น้องเสียเหรอ ไม่ใช่ว่าได้ดีเพราะน้องเหรอ ลุงเขาไม่ได้พูดออกมาค่ะ ลุงเขาไม่ได้เอ่ยชื่อน้อง ไม่ได้เอ่ยอะไร ลุงเขาไลฟ์สด เขาทำช่องยูทูบ ลุงป้าเขามีช่องยูทูบสองช่อง เอารายได้จากยูทูบเขามาทำอันนั้นอันนี้ FC เห็นใจเขา เขาทำบ้านทำช่องให้ ทำบ้านให้ ลุงเขาก็จ่ายหนี้จ่ายสินคืนหมดแล้ว ลุงเขาอะ ลุงไม่ลืมบุญคุณใคร เคยช่วยลุงมา ลุงเขาทำยูทูบสองช่อง เขาก็ได้เงินได้ทอง เขามีบริษัทมีอะไร เขาก็ขายของ เขาก็ได้เงินได้ทอง เข้าใจไหม เขาไม่ได้งอมืองอเท้า ลุงเขาขยัน เขาทำมาหากิน ไม่ได้ทำแต่ยูทูบอย่างเดียว เหมือนคนบางคน เออ เขาทำงานทำการ ลุงน่ะ เขาคนขยัน ตื่นขึ้นมาเขาอยู่เฉยๆ เหมือนคนอื่นไหม ทำงานหน้าแดดไหม้หน้าจนเป็นอะไรไปแล้ว เขาทำมาหากิน เขาไม่ได้เด็กงอมืองอเท้าขอใครซะเมื่อไหร่เล่า เขาทำยูทูบเขาก็ได้เงิน ไม่ใช่ว่าไม่ได้เงิน เขามีบริษัทเป็นของตัวเอง เขาขายของเขาก็ได้เงิน ไม่ใช่ว่ามันได้ เอาลุงป้าเขาก็มีหนี้มีสินเหมือนกัน มีภาระที่จะจ่าย เออ พากันรู้บ้างไหม เออ ไอ้คนสารเลว แล้วตาชอน่ะ ควรพูดขึ้นมาไหม คำนี้น่ะ พูดออกมาได้ไหม ควรพูดไหม คนเป็นพ่อของคนน่ะ ฮะ พ่อหมาๆ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ทำไมว่าลูกตัวเอง ก่อนจะพูดอะไรขึ้นมา ทำไมไม่คิดก่อนพูด หืม แก่จะตายแล้ว อายุจะ 70 ปีแล้ว ทำไมไม่รู้จักคิดซะบ้าง ตาซอ เดี๋ยวนี้ พูดคำไหนนี่แบบ โอ้ย ใส่ร้ายป้ายสีลูกตัวเอง เหมือนกับเขาไม่ใช่ลูก แล้วคิดเหรอว่าคุณทำถูกหรือยัง คุณตาซอ คุณเอาไปนอนมือก่ายหน้าผากคิดก่อนนะ ก่อนจะพูดอะไรนะ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้ เปลี่ยน ถ้าคิดได้คิดเดี๋ยวนี้ เอา คิดใหม่ทำใหม่นะ คุณตาซอ ถ้างั้นคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง จะไม่มีใครเคารพนับถือคุณเลย คุณตาซอ จะบอกให้ ถ้าคุณทำตัวแบบนี้ ทำตัวแบบนี้ ต่อไปคุณจะไม่อยู่เป็นสุข แล้วคุณจะไม่ตายตาไม่หลับ จะบอกให้ คุณตาชอ เออ คุณคิดให้ดีนะ ก่อนจะพูดอะไร ก่อนจะพูดใส่ร้ายป้ายสีลูกเขยและลูกสาวตัวเอง คิดบ้างไหม แต่ก่อนมานอนอยู่นอนกิน กินข้าวบ้านเขา นอนบ้านเขา ฮะ ทำไมไม่คิดซะบ้าง ก่อนจะพูดอะไร นึกถึงหลานสองคนบ้างสิ ฮะ หรือคุณไม่รักหลานคุณ เขาเป็นลูกคุณหรือเปล่า แต่ก่อนนี้รักเขานัก รักเขาหนา คำก็ป้าแตน สองคำก็ป้าแตน เดี๋ยวนี้ป้าแตนเป็นอะไรไป ไม่ใช่ลูกคุณบอ คุณทำไมไม่มีหัวจิตหัวใจ คิดใหม่นะ คุณตาซอ คิดใหม่ทำใหม่ซะนะ ทำคิดใหม่ทำใหม่ ก็ยังไม่สายเกินแก้นะคะ คุณคิดให้ดีก่อนจะพูดนะ คิดก่อนพูด ไม่ใช่ว่าพูดก่อนคิด นอนเอามือก่ายหน้าผากคิดบ้างนะ คุณตาเจ้าขา คุณตาซอ อย่าให้ไอเด็กเมื่อวานซืนมันจูงจมูกของคุณตาเลยค่ะ ไอเด็กเหลียขอคนนั้นน่ะ ไอหน้าผี ไอเขียดตะปาด แม่น้อยก็ไม่อยากพูดอะไรนักหนาหรอก พูดไปก็ไร้บอย เพราะคนไม่มีความคิด แก่ก็เหลือกะลา ยิ่งแก่ยิ่งเหมือนเด็กอมมือ พูดอะไรไม่คิดก่อนพูด พูดใส่ร้ายป้ายสี แม้กระทั่งลูกของตัวเอง ไม่รู้จักภาษาเลย คงนึกไปแล้วล่ะ คงไม่มีลูกชื่อคุณป้าแตนหรอก เขาจะมีแค่ลูกสามคนนั่นแหละ ป้าแตนคงไม่เป็นลูกเขาแล้วล่ะ สู้ๆ เด้อป้าแตน แม่น้อยเป็นกำลังใจให้นะคะ ป้าแตนลุงพล สู้ต่อไปค่ะ ทำดีไป คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อป้าแตนลุงพล สู้ๆ ค่ะ สักวันหนึ่ง สิ่งที่ลุงได้ทำไป จะตอบแทนได้ดีที่สุดค่ะ คุณลุงคุณป้าอดทนเอานะคะ รอไม่นานค่ะ ความจริงมันจะเปิดเผยนะคะ แม่น้อยเข้าเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะคะ สู้ๆ ต่อไปเด้อ คนไหนมันไม่ดีต่อป้าลุง สักวันหนึ่งกรรมจะตามสนองมันหรอกป้าลุง สู้ๆ นะคะ แม่น้อยเป็นกำลังใจให้ค่ะ แม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ ถ้ารักแม่น้อยกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ